สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พิมพ์ด้วย
สวัสดีพี่เอด้วยค่ะ
ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Find Me Z Gen ค่ะ
ซีเจนค่ะ
วันนี้พี่พิมพ์อยู่กับพี่เอ๊ะนะคะอ่า
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นผู้หญิงด้วย
ที่เท่มาก
วันนี้ใช่เรามาสามสาวเลย
ๆ <chuckles> ใช
นะคะวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของคณะสิงโตมังกรหยกสามพรานพี่พิมพ์
่ อืมแค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะคะ
โอ้โห เรารู้สึกว่าเปิดตัวแบบอลังการแบบ
ยิ่งใหญ่เลย
ใช่เรามาเป็นเจ้าป่าสิงโต
<laughs>
<laughs> นะคะ แล้วพูดมาอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นผู้หญิงด้วยพี่พิมพ์
อืม
คือก็มีความยากอยู่นะ แอบสงสัยว่า
ใช่ค่ะ
ที่เรารู้จักกันเนี่ย คนที่บริหารจัดการคณะหรืออะไรอย่างเงี้ยได้อะก็จะมองว่าแบบเป็นผู้ชายเนาะ
ใช
แล้วก็ฝึก
่
คือมันจะต้องแบบ
มันต้องเทรนอะ
อ่า นะคะ วันนี้เราจะทำความรู้จักกันนะคะ คือแขกรับเชิญวันนี้พี่พิมพ์ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ อืม
เขาไม่ได้ทำงานที่บ้านที่คณะเนี้ยมาตั้งแต่แรก
อืม
คือมี
คือคลุกคลีมาแหละ แต่ว่าแบบไม่ได้ทำโดยตรง
ใช่ ใช่ แล้วความยากคือต้องมาพูดคุยกับคนที่เขาเนี่ยทำงานมาในคณะอยู่แล้ว
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่หลักแบบไม่กี่ปีด้วยนะ
แล้วมาปรับเปลี่ยน เออ ใช่
อาจจะอยู่มา หกสิบเจ็ดสิบ ปี
ถูกต้อง มันมีความยากนะคะ กว่าที่จะมาชุบชีวิตกิจการคณะสิงโตของคุณพ่อให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกันนะคะ กับพี่เกี๊ยวกัญญารัตน์เกรียงไกรรัตน์ค่ะ
Find Me Z Gen.
เราอยู่ในสายแล้วนะคะ วันนี้เราได้พูดคุยกับ โอ้โห เป็นเจ้าของคณะสิงโตมังกรหยก
มังกรหยกอืมชื่อก็เท่มากค่ะ
อ่าที่สามพรานนะคะ ขอต้อนรับนะคะ พี่เกี๊ยวกัญญารัตน์เกรียงไกรรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า นะคะ วันนี้นะคะ เรารู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะคะมาเป็นคณะเลย
ปลุกพลังหญิง <chuckles>
<laughs> นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะไปรู้จักกับพี่เกี๊ยวว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าของคณะสิงโตมังกรหยกสามพรานเนี่ย เริ่มต้นจากการเลือกเรียนแล้วกันค่ะพี่เกี๊ยว คือเห็นว่าพี่เกี๊ยวเนี่ยจบที่คณะออกแบบสิ่งทอและแฟชั่นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นตอนนั้นที่เลือกเรียนในคณะนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
อ่าที่เลือกเรียนคณะนี้เหรอคะจริงๆแล้วพี่เกียวก็เป็นคนชอบแฟชั่นชอบการแต่งตัวแต่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้รู้จักแฟชั่นดีพอค่ะแต่รู้สึกว่าแบบผู้หญิงเราอ่ะมันก็ชอบความสวยงามแล้วแบบพี่ชอบแบบความแบบแตกต่างไม่ค่อยชอบอะไรแบบเหมือนคนอื่นหรืออาจจะไม่ได้ตามกระแสในเรื่องของเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยมากเกินไปแต่แบบชอบแบบเหมือนชอบ
ค่ะ อืม
create หรือว่าชอบมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออคณะเนี้ยมันดูตอบโจทย์กับเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนสมัยนั้นพี่เกียวยังยังได้เลือกแบบอันดับหนึ่งสองสามด้วยนะคะเขาจะไม่เหมือน
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
การเอ็นในสมัยสมัยนี้เนาะเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบทำคะแนนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นอยู่แล้วนะคะ
อืม
ใช
แล้ว
่
ค่ะ คือพอเราเรียนเนี่ย เรา เรารู้สึกว่ามันมีความยากง่ายไหมคะ คือจากการที่ชอบเนี่ย แล้วลงไปเรียนจริง ๆ เนี่ย มันก็จะมีแบบหลากหลายเนาะ
สิ่งที่ ไม่เหมือนจากที่เราคาดหวังไว้
เออตอนนั้นคือเป็นยังไงบ้างคะ?
โอ้ตอนเรียนนี่คือเอาจริงๆแล้วคือพี่เกียวเนี่ยจบสายวิทย์ด้วยซ้ำไปนะคะ
อื
<chuckles> ค่ะ
แล้วทีเนี้ย
ม
ไปเลือกแบบเรียนในสิ่งที่ที่เราไม่ก็ไม่ใช่ว่าจะถนัดมาก่อนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบมากกว่าคือเหมือนตอนนั้นที่ที่เรียนจบสายวิทย์ใช่ไหมคะแต่ว่าเราดันไปชอบแบบการแบบว่าแฟชั่นหรือศิลปะพี่เกียวก็เหมือนไปเรียนเสริมอะค่ะเหมือนไปติวเพิ่มเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนมีพื้นฐานในการวาดรูปลงสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดก็คือตอนที่ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วแล้วก็คือการได้เรียนการได้แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยอาจารย์สอนหรืออะไรต่างๆมันก็ทำให้เราได้ซึมซับได้เร็วขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นที่เราชอบอยู่แล้วด้วย
อา ก็คือรู้สึกเอนจอยสนุกเนาะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะรู้สึกแบบมีความสุขอันนี้แหละฉันมาถูกทางแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ นะคะ แล้วทีนี้พอเรียนจบออกมาแล้ว พี่เกี๊ยวก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบแฟชั่นเลยหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะพี่เกียวเรียนจบตอนยังขนาดยังตอนยังไม่ได้รับปริญญาหรอกแต่ว่าไปสมัครงานไว้ก่อนพี่เกียวก็ได้งานเป็นดีไซเนอร์ของของบริษัทเอ่อดิสแกลเลอเรียเป็นแบบอ่าเป็นแบบว่าออกแบบพวกเกี่ยวกับพวกลายกราฟิกนู่นนี่นั่นให้กับทางบริษัทด้วย
อา
อ
ค่ะ
อ๋อ
ืม
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น คือเราได้ทำงานตรงสาย คือชอบ ชอบตั้งแต่ตอนที่เลือกเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว พอจบมาแล้วก็ทำงานตรงสายด้วย
อ่าก็คือแบบว่าอ่าจังหวะโชคดีได้งานตรงสายแล้วก็อ่าเราก็แบบ
ค่ะ
joy มากเลยคือแบบมันเหมือนไฟแรงอะค่ะก็คืออาจจะแบบเหมือนน้องๆทุกคนที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบมาอยากแบบใช้วิชาอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
รู้สึก joy กับมันมากๆใช่ก็แบบเหมือนใช้ชีวิตเอ่อปกติเลยแบบว่าพอเรียนจบอ่าค่ะได้ทำในสิ่งที่แบบเราเรียนจบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งพี่เกียวก็เหมือนกับตอนที่ช่วงเราทำงานอ่าที่อ่าพวกดีไซเนอร์พวกออกแบบอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะพี่เกียวไม่ได้อยู่กับที่บ้านเ
ค่ะ
อื
พราะว่า
ม
เราเหมือนจะต้องอาศัยอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็คือพี่ก็ทำอยู่ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วก็เลยรู้สึกแบบเหมือนกับอาจจะอิ่มตัวด้วยหรืออะไรเงี้ยพี่เลยแบบเหมือนก็อยากกลับมาอยู่ทางสัมพานอยู่กับครอบครัว
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็อันนี้คือจุดหักเหของพี่คือว่าในทางแถวเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มีเหมือนแบบบริษัทที่รองรับเกี่ยวกับชิ้นงานหรืองานที่มันตรงตรงสายที่เราเรียนจบมาอันเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบพวกโรงงานพวกอะไรเงี้ยไปซะมากกว่าซึ่งแบบพี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบประมาณแบบ
ค่ะ อืม ไม่ถนัด
feel อะไรอย่างนั้น
อืม
เออ
ด้วย
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบกลับมาหันมองดูว่าเราอ่ะจะทำอะไรได้แล้วเราแบบอืมก็เลยหันมามองว่าเออเรามีคณะสิงโตอยู่น่าจะพอต่อยอดหรือทำอะไร
อืม
พอแบบที่จะเป็นอ่าในลู่ทางที่เราจะใช้ธุรกิจตัวเนี้ยเลี้ยงดูเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อา
ม
ก็ทำให้เป็นจุดพลิกของชีวิตที่ได้มาเริ่มต้นทำธุรกิจของที่บ้านด้วย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ แต่จริงๆเท้าความไปก่อนก็คือว่าสิงโตพี่เกียวเนี่ยมีคณะสิงโตอยู่แล้ว
อา ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยคือ
อืม
คณะสิงโตของพี่เกียวเนี่ยมันมาตั้งแต่รุ่นอากงอยู่แล้วค่ะแล้วพอ
ค่ะ
ค่ะ
อากงเสียก็จะเป็นคุณพ่อของพี่เกียวเขาดูแล ทีนี้จุดพลิกผันเลยจริงๆก็คือช่วงที่คุณพ่อพี่เกียวเสียค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วคณะเนี่ยมันก็ก็ drop ลงคือก็เงียบไปก็คืองานที่เคยมีหรือที่เคยได้ทำอยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างเงียบ เพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเข้ามาดูแลแบบเต็มตัวในเรื่องของการบริหารคณะเชิดสิงโตมันก็เลยเหมือนแบบคุณแม่เขาก็เหมือนประคับประคองไว้แค่ว่าไม่ให้มันหายไปอะค่ะ ก็คือยังแบบของเขิงอะไรก็ยังมีเก็บเอาไว้ให้ จน
อ
ค่ะ
วันหนึ่งที่แบบว่าพี่เกียวอะเออรู้สึกว่าเราน่าจะกลับมาทำอะไรตรงเนี้ยได้อะไรเงี้ยค่ะ
ืม
ก็เลยเป็นจุดที่กลับมาทำอีกทีหนึ่งที่ทำให้แบบมังกรหยกกลับมาอีกครั้งหนึ่งในในยุคของพี่เกียวค่ะ
อ
อ๋
อื
ื
อ
ม
ม
ค่ะ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาลงงาน มาดูงานที่คณะ คือเป็นธุรกิจที่บ้านตั้งแต่สมัยอากงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือคณะนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะพี่เกี๊ยว
ถ้าอากงอยู่ก็อายุก็น่าจะประมาณแปดสิบก็
โอ
โอ้โ
ก็น่าจะ
้
ฮ
แบบหกสิบเจ็ดสิบปีเนาะอืม
โอ้
สุดยอด
นะคะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่เกี๊ยวเนี่ยมาเริ่มงานที่คณะอย่างจริงจัง มาลงมาดูแล เงี้ยค่ะ คือเริ่มจากจุดไหนอะคะที่จะพัฒนาให้ ให้มันเป็นแบบในรุ่นเราอะ มันก็ยากอยู่เนาะ เพราะว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
อย่างแรกเลยที่พี่เกียวต้องต้องปรับเลยก็คือ
ค่ะ
ก็รูปลักษณ์ของคณะก่อนก็คือ image ก็สำคัญเนาะในในในแบบว่าในยุคยุคนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ความสวยงาม ความน่ารักความทันสมัยต้องมี
อืม
เราอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งความดั้งเดิมกลิ่นอายความดั้งเดิมวัฒนธรรมของสิงโตยังคงมีอยู่ด้วย แต่พี่ก็คือใส่อะไรใหม่ๆ ให้มันดูแบบน่าตื่นเต้น
ค่ะ
มากกว่าเดิมอย่างเช่นแบบการสีสันของเสื้อผ้าหรือว่า material ต่างๆ ที่แบบเราสามารถไปเลือกเองได้ เพราะว่าเราก็มีวิชาเรียนรู้มาจบมาใช่ไหมเราก็ไปเดินดูตามสำเพ็งบ้างพาหุรัดบ้างเรื่องเรื่องผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
เออค่ะ
เราก็ไปเลือกดูแล้วเราก็นำมาใช้กับคณะค่ะ
อ๋อ
อืม
คือได้ใช้ศาสตร์ที่เรียน
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะได้ได้ใช้วิชาความรู้ที่เราเรียนมาด้วยกับคณะด้วย
อา
อืม แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ connection ในการติดต่อลูกค้า พี่เกียวก็อาจจะแบบมีดีลกับลูกค้าว่าอ่าตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มอะไรที่ชัดเจนเหมือนกับแบบว่าอากงอาแปะอาจจะโทรมาอ่ะเอาสิงโตไปเชิดหน่อยนู่นนี่นั่นอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา ค่ะ อา
ค่ะ
พอมาเป็นรุ่นพี่เกียวพี่เกียวก็เลยต้องทำเหมือนเป็นเซตอ่ะเซต A สิงโตสองหัวมีอันนี้นะคะมีการแสดงอย่างนี้พี่ก็จะมีรายละเอียดทำรายละเอียดให้เขาราคาเท่านี้บาทอ่ะอะไรเงี้ยก็จะเป็นเซต
อืม
A เซต B เซต C อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนชุดกลางชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็พร้อมราคาซึ่งลูกค้าก็
อืม
ดูได้ง่ายแล้วเขาก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายง่ายกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็
ก็สะดวกขึ้นเยอะอืม
เออ
ใช่ทำให้ลูกค้าสะดวกขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เห็นว่าแบบ โอ้โฮ ต้องมีการปรับตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ด้วยความยากค่ะพี่เกี๊ยว เห็นว่าแบบ คือคณะก็อยู่มาเป็นแบบ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว แล้วก็คนในคณะก็คือน่าจะแบบ เออ ม
มีรุ่นดั้งเดิมอืม
ีอายุใช่มีอายุมาอย่าง ยาวนาน นะคะ คือด้วยความที่พี่เกี๊ยวเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็เข้ามาบริหารจัดการเนี่ย แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย
ใช
อืม
คือมีวิธีการที่จะทำยังไงให้คนในคณะเนี่ยเชื่อมั่น
่
แล้วก็เชื่อมั่น เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเราอะคะ
ใช่ค่ะ
อืมเชื่อมั่นแล้วก็ต้องยอมรับเนาะ
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยทุกคนเขาก็เหมือนกับแบบเขาไม่มั่นใจพี่เกียวหรอกเพราะว่าหนึ่งคือเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็
อืม
คือเขายังไม่ได้เคยเห็นความสามารถอะไรของพี่เลยตั้งแต่ที่เขาอยู่มาในรุ่นเตี่ยเพราะว่าอย่างสมัยก่อนที่พี่เตี่ยพี่เกียวอยู่ใช่ไหมพี่เกียวก็จะไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลยพี่เกียวก็ไม่ได้เชิดหัวเองหรืออะไรเองแบบจริงจังขนาดนั้นก็จะแบบว่าเหมือนว่าออกงานแล้วไปช่วยดูแลมากกว่าว่าอ่าตรงไหนหยิบจับอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาก็จะยังไม่เคยเห็นความสามารถของพี่เกียวเลยแล้ววันที่พี่เกียวคิดว่าจะกลับมาทำแล้วอยากจะเป็นเฮดเนี่ยก็เลย
อืม
ค่ะ
เหมือนต้องเปิดใจคุยกันว่าเกียวว่าจะกลับมาทำพี่เกียวจะกลับมาทำคณะนะแล้วเกียวว่าก็อยากจะปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นการแสดงโชว์ให้ดูทันสมัยมากขึ้นหรืออะไรต่างๆที
อา
ค่ะ
เนี้ยมันก็เกิดเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับเขาอะเขาก็จะพูดว่าเหมือนกับเขาเล่นมาก่อนแบบนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็
เราก็เลยแบบบอกว่าเชื่อเกียวดิตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วเราต้องลองปรับเปลี่ยนเราต้องแบบมีข้อแตกต่างเพื่อที่แบบลูกค้าเขาสนใจมากขึ้นมันทำได้จริงๆนะอย่างแบบอย่างเช่นแบบอ่าอย่างยกตัวอย่างนะคะก็อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
แบบเชิดสิงโตเขาก็จะเป็นแบบตุงแชร์ตุงแชร์กระเชิดไปมีแต่ตุงแชร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
อา
ค่ะ
เกียวก็อยากจะให้มันดูร่วมสมัยก็มีการแบบว่าใส่เพลงเปิดเพลงแล้วเราอ่ะ
อา
อืม
ซ้อมท่าเต้นเพื่อที่แบบเหมือนจะไปจอยกับลูกค้าได้บางงานเนี่ยลูกค้าเขาก็อยากสนุกสนานใช่ไหมเวลา
ค่ะ
ค่ะ
เราแบบเปิดเพลงที่มันเป็นกระแสในยุคยุคนั้นนะคะลูกค้าเขาก็จะแบบลุกขึ้นมาแบบมาจอยมาเต้นมาอะไรกับเราซึ่งมันอันนี้คือคือหลังจากที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะก็
อา
ค่ะ
คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะอยากเรียกทุกคนมาซ้อมท่า pattern อะไรต่างๆพี่เกียวก็จะเป็นคนช่วยคิดกับน้องชายว่าเออ move อย่างนี้อย่างนี้ก็มาซ้อมแต่ว่าพี่รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาไม่จอยด้วยเลยในเรื่องที่ที่
อื
อืม
ทำอันเนี้ยใหม่ซึ่งพี่
ม
ค่ะ
เกียวก็เลยปั้นปั้นเหมือนเป็นเด็กใหม่ๆมามาซ้อมกับเรา
อืม
อืม
ใช่ จนจนได้ทำโชว์เนี้ยผ่านไปอะค่ะแล้วกระแสตอบรับคือมันดีแล้วทุกคนเขาก็เลยบอกเออเกียวไอเดียเจ๋งว่ะเออพี่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าว่ามันจะเป็นไปได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คนจะชอบ อืม
อืม
ค่ะใช่ แล้วอันนี้พี่เกียวก็คือลงไปเชิดเองด้วยคือเชิดกับทีมด้วยใช่ค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ก็คือต้องฝึกเหมือนกันใช่ไหมคะ ทางพี่เกียวเอง
ใช่ค่ะใช่พี่เกียวเองก็ฝึกเองด้วยเหมือนกันค่ะก็คือเราจะได้ไปพร้อมๆกันทั้งสองหัวสามหัวและสี่หัวแล้วแต่งานที่เราจะออกไปอะค่ะเราก็จะแบบไปใน pattern เดียวกันเหมือนนักเต้น
อืม
อืม
ก็ต้องมีซ้อมทุกวันเย็นอะไรอย่างนี้กันค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วโชว์ที่พี่เกี๊ยวเป็นคนโชว์เองเนี่ย เป็น เป็นโชว์แบบรูปแบบไหนคะ?
โชว์ที่พี่เกียวโชว์เองถ้าเป็นโชว์ที่เป็น signature ของคณะตอนนี้ก็จะเป็นโชว์นาจาปะทะมังกรทองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่เกียวเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ที่บนยอดเสาสูง
อืม โอ้ค่ะ
อืม
ค่ะใช่แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนกับแบบสู้กับมังกรที่ลอยฟ้าอยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งโชว์ที่โชว์พิเศษของคณะค่ะ
อ๋
อืม
ใช่
อ
อันนี้พี่เกียวก็เพิ่งจะมาฝึกนะคะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ว่าเป็นมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าพอโตมาเนี่ยแหละค่ะพอเราจะมายืนตรงจุดเนี้ยแล้วพี่เกียวก็เลยต้องแบบเหมือนพิสูจน์ตัวเองว่า
อ้อ ค่ะ
อืม
พี่ทำได้ทำได้จริงๆทำได้ทุก
เออ
อืม
อย่าง
เออ
เออ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ
คือเป็นโชว์ที่คิดขึ้นมาใหม่เลยหรือเปล่าคะ?
อันตัวนี้ไม่ใช่โชว์ที่คิดมาใหม่เลยซะทีเดียวแต่ว่าสมัยตอนรุ่นรุ่นเตี่ยพี่เกียวยังไม่มีโชว์นี้แต่ว่าถ้าถามว่าใหม่ก็คือใหม่สำหรับคณะพี่เกียวค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ โอ้โฮน่าสนใจมาก
ใช่เพราะว่าตอนที่รุ่นอากงรุ่นเตี่ยจะไม่ได้มีมังกรอานาจาปะทะมังกรทองนี่จะไม่มีโชว์นี้เลยเพิ่งจะมามีในยุคของพี่ค่ะ
อืม
อา ก็คือเป็นการปรับกันเนาะ
อืม
จะเห็นได้ว่าจากความพยายามที่พี่เกี๊ยวทำเนี่ยตั้งแต่
ค่ะ ใช่
คุยกับคนในคณะเลยพี่พิมพ์ แล้วก็
ใช่ค่ะ
พูดคุย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ต่าง ๆ นะคะ รวมถึงรูปแบบการติดต่องานเข้ามาด้วยตอนนี้ใช้แพลตฟอร์มเข้ามานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้เวลายาวนานเท่าไรคะพี่เกี๊ยว จนกว่าที่จะตอนเนี้ยมัน มัน มันเป็นรูปแบบในรุ่นของเรา อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้เวลาประมาณกี่ปีคะ?
ค่ะก็เป็นปีเลยนะคะประมาณปีหนึ่งได้แหละที่ที่เริ่มเริ่มจะลงตัวมากขึ้นพอหลังจากผ่านไปหนึ่งปีแล้วทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ทุก
ค่ะ
อืม
คนในทีมรู้หน้าที่กันดีแล้วก็จริงๆแล้วที่คณะก็แบบคล้ายๆกับคณะครอบครัวด้วยเหมือนพี่ๆน้องๆกันพอมันผ่านจุดที่เราขัดแย้งกันตรงนั้นแค่นิดเดียวเองพอเราคลิกกันได้ปุ๊บทุกอย่างมันโฟล์แล้วไปไปได้ดีเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ แล้วงานตอนเนี้ยค่ะ เป็น ยัง ก็ยังแบบมีผลกระทบไหมคะกับโควิด สิบเก้า เออคือ
อืม
คืออยากถาม <chuckles>
ออกกระทบ <laughs> กระทบมากเลยใช่
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะพี่เกียวโดนกระทบตั้งแต่รอบแรกแล้วแล้วก็พอมันจบรอบแรกไปก็คือคิดว่าจะดีขึ้นพอทีนี้ก็มาโดนรอบสองอีก
อืม
อืม
ก็ก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าน่าจะดีขึ้น <laughs> ตอนนี้ก็คือเหมือนกับจัดงานไม่ได้ปุ๊บก็ก็จะไม่มีงานด้วย
อื ม <chuckles>
อ๋
อื
ใช่ค่ะ
อ
มแล้วพี่เกี๊ยวมีการปรับรูปแบบเพิ่มเติมไหมคะ อย่างแบบจะมีการจัด หรือจะมีการแบบทำเพิ่มเติมใน ในสายงานอื่นไหมคะ?
ค่ะ
อ๋อพี่เกียวก็ช่วงพี่เกียวมีร้านเปิดร้านหมูกระทะ
อ๋
ด้วย
อ๋อ
อ
ในช่วงเย็นก็คือน้องๆบางคนในทีมเขาก็จะมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ยกเตายกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเป็นเป็นอีกหนึ่งรายได้ของพี่เกียวด้วยใช่ค่ะ
อื ม โอ้ นะคะ
อืม
ก็จะเห็นว่าแบบใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะจะ พี่พิมพ์เห็นไหมว่าแบบ คือการที่เราเนี่ยเรียนจบออกมา เราก็ได้ทำงานที่ตรงสายมันก็คือความภูมิใจ
ค่ะ ความสุข อืม
ใช่ แล้วก็มาช่วยธุรกิจที่บ้านอีก อย่างพี่เกี๊ยวนะคะได้ใช้ศาสตร์ที่เรียนมาด้วย
น ใช่ค่ะ
ก็คือการ
ใช่
ออกแบบดูในเรื่องของชุด
ใช่ค่ะ
อาจัดโชว์อีกนะคะ จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ค่ะพี่เกี๊ยว ที่ ที่เราเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของงานแฟชั่น งาน อ่า ออกแบบอยู่แล้วค่ะ แล้วได้มาทำงานกับที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พี่เกี๊ยวมองว่ามันเป็นความภูมิใจไหมเอ่ย
อืม
อืม
อืมพี่เกียวแบบรู้สึกว่าพี่มีความสุขมากๆเลยทุกวันนี้คือเราได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วมันสิ่งที่เรารักก็คือมันเป็นมรดกส่งต่อจากตั้งแต่รุ่นอากงมารุ่นคุณพ่อแล้วพี่ก็ยังรักษาไว้ได้มันรู้สึกภูมิใจลึกๆในใจอะค่ะที่แบบว่าเออฉันตัดสินใจไม่ผิดนะที่ที่แบบกลับมาทำอะไรตรงนี้คณะสิงโตคณะเล็กๆของพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบวันนี้กระแสตอบรับมันก็ค่อนข้างดีแล้วมันก็สามารถที่จะแบบเหมือนเลี้ยงตัวเองได้ด้วยแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวพี่ก็ยังสามารถมีเวลาที่จะไปทำธุรกิจในอื่นๆได้อีกด้วยอะค่ะซึ่งมันก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกแบบอืมดีใจและภูมิใจกับตัวเองมากๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ
คือน้องๆที่ได้ฟังช่วงนี้นะคะ Find Me Z Gen นะคะ ก็จะได้เห็นเส้นทางของพี่เกี๊ยวนะคะ กว่าจะมาเป็นยอดหญิงแห่งคณะสิงโตสามพรานนี่นะคะ <chuckles>
ค่ะ ทั้งการแบบฝึกตัวเอง
ใช่
ขอบคุณ
ด้วย
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของการโชว์นี่คือมันก็โหค่อนข้างยากเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ มันต้องใช้ความสามารถแล้วก็ใช้ความพยายามใช้เวลาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงสุดท้ายให้พี่เกี๊ยวฝากถึงน้องๆแล้วกัน คือน้องๆที่ฟังอยู่อะค่ะ จะเป็นน้องๆม.ปลาย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อะค่ะ ที่เขากำลังมองหาเส้นทางในอนาคตอยู่
อืม
คือตอนนี้ด้วย ด้วยความยากลำบากของสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะให้พี่เกี๊ยวฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่
ค่ะ
Gen Z Gen Z นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆค่ะ
ค่ะก็พี่เกียวก็อยากจะแบบฝากว่าแบบอยากให้เรามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นคือทุกคนอ่ะมีความสามารถอยู่ในตัวเองทุกคนอยู่แล้วแต่บางทีเรายังแค่หามันไม่เจอก็อยากให้พยายามอย่าท้อสู้สู้กับมันค่ะแล้ววันหนึ่งมันก็จะสำเร็จค่ะ
อืมค่ะ
อืม ก็น้อง ๆ ที่ได้ฟังอยู่เนี่ยจะต้องได้รับพลังใจ
ค่ะ อืม
ไปจากพี่เกี๊ยวอย่างแบบเต็มเปี่ยมใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจ
อย่างแน่นอน
นะคะ
ก็อยากจะให้พี่เกี๊ยวช่วยฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ ทั้งตัวพี่เกี๊ยวเองแล้วก็คณะสิงโตใช่ค่ะ
คณะด้วย
ได้เลยค่ะก็มีแฟนเพจนะคะใน Facebook เอ่อ search ว่ามังกรหยกสามพรานค่ะ
อืม
เข้าไปติดตามผลงานได้เลยนะคะหรือเข้าไปพูดคุยกับพี่เกียวก็ได้ค่ะยินดีค่ะ
อืม
อ๋อ
อา นะคะ ก็ติดตามกันได้เนาะ กับคณะสิงโตมังกรหยกสามพรานนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เกี๊ยวเนาะ พี่เกี๊ยวกัญญารัตน์เกรียงไกรรัตน์นะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาแชร์เส้นทางประสบการณ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Find Me Z Gen.
นี่ก็คือเจ้าของคณะสิงโตมังกรหยกสามพรานนะคะ พี่เกี๊ยวนั่นเองอ่า
อืม ค่ะ
คือพี่เกี๊ยวเนี่ยเป็นลูกสาวคนโต
ใช่เป็นลูกสาวคน
คนจีนแท้ๆเลย
ใช่
แล้วก็ได้มาคลุกคลีได้มาทำงานกับตรงนี้ก็คือมีความสุขมาก จาก
ใช่ค่ะ
จากที่เห็นนะคะ ถ้า ถ้าเป็นพี่เอเองเนี่ยยากเหมือนกันนะ
อืม ใช่ค่ะ
จะเข้าไปทำ คือเราไม่ได้ทำมาตั้งแต่เรียนจบอะ เราไม่ได้ช่วยมาตั้งแต่เรียนจบ
อืม
แล้วเรากลับมาทำเนี่ย แล้วด้วยความที่แบบคนในคณะเขาก็คืออยู่มาก่อนเราอะเนาะ
ค่ะ ใช
หก่สิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว การที่จะเข้าไปเปลี่ยนก็ยากเหมือนกันพี่พิมพ์
ใช่มันต้องแบบค่อย ๆ ใช้ความอดทนมาก
อื
ๆ
ม นะคะ สำหรับน้องๆที่ฟังอยู่บางคนนี่คือมีแนวทางว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะกลับมาช่วยที่บ้าน แต่มันก็ต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ฟังด้วยนะคะ ที่ติดตามกันในช่วง
ค่ะ
Find Me Z Gen นะคะ ช่วงนี้พี่พิมพ์ ช่วง Find Me Z Gen เนี่ยจะหมดลงแล้ว
อืม
ใกล้แล้วนะคะ จะหมดซีซั่นนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องๆนะคะ ก็สามารถติดตามแล้วก็ไปเรียนไปทบทวนได้ ก็คือช่วงช่วงเดิมนั่นแหละ ที่เราเคยมีมากลับมาแล้วค่ะ
อา
กับช่วงใช่ห้องเรียนออนแอร์นั่นเองนะคะ
Come back ค่ะ
น้องๆก็ติดตามกันได้เหมือนเดิมเลย เจ็ดวัน แปด วิชา
อืม
อ่า เรียนกันแบบจุใจเลย
เน้น ๆ เลย
นะคะ ก็สำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะ
น้องๆก็สามารถติดตามได้นะคะ เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube Joox นะคะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
TikTok ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
อืม
วันนี้พี่เอ๊ะ แล้วก็พี่พิมพ์พร้อมกับทีมงานต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ